มาแล้วครับ คันนี้นะครับ คืนโบนัสให้ลูกค้าบอกก่อนตัวนี้เป็นไททัน สี่ ประตูออโต้พัดปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องใหม่นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ที่คืนโบนัสคืออะไรฮะ ให้คุณเป็นเจ้าของออกรถศูนย์บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทคุณผู้ชม นี่ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ อันนี้ยางใหม่นะ ยางใหม่ แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ รถนี้รับรองไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำฮะ นี่เป็นเกียร์ออโต้ด้วย มีจอครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ไททันนี่เขาเป็นห้องโดยสารกว้างนะฮะ แล้วเบาะข้างหลังค่อนข้างเอนแล้วก็นั่งสบายครับ ย้ำนะ ออกรถศูนย์บาทนะครับ ออกรถศูนย์บาท ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะครับ มีจัดส่งทั่วประเทศนะครับ คลิปผมมีกว่า สี่ร้อย คลิปในช่องของแก้วยูสคาร์ ผมพูดคำนี้เสมอครับ พูดพร้อมกัน อนุญาตให้คุณพาช่างมาตรวจได้ อ่า นี่นะครับ สวยๆเลยนะฮะ อ่า มาลองขับได้ครับ คือขับค่อนข้างดีเลยแหละ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ใช้งานมา สองแสน สองแสน หลักพันนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ อ่ะ นี่ภายในสวยๆ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันจ้า เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ เอกสารนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ติดต่อสอบถามที่เนี่ยฮะ กดที่รูปโปรไฟล์ผมด้านขวา จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ จะมีที่อยู่สำหรับนำทางมาได้ด้วยนะครับ จากเดิมทีตัวเครื่องเดิมอ่ะ สองพันห้าร้อย ตัวเดิมมัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ม้า แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง วี จี แล้วนะจะแรงม้าจะอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเลยนะครับ นี่นะครับ คานหน้าเดิมนะฮะ คานหน้าเดิมเส้นเม็ดอาร์คครบหมดเลยนะครับ คานหน้าเดิม ฝาเดิมนะฮะ sealer กดได้นะครับ นี่ เครื่องสวยมากครับ พวกนี้นะฮะเป็นรถปี สิบเอ็ด ดูนะฮะ คิว ซี Marking ที่แต้มจากโรงงานยังอยู่นะครับ คิว ซี Marking มีความสำคัญคือเป็นสัญลักษณ์ของความเดิมฮะ อะไหล่เดิมชิ้นเดิมนะครับ ระบบ เอ บี เอส ครบหมดเลยนะครับ เครื่องใหม่ตัวนี้นะครับ มาแล้วคือแบบแบรนด์มิตซูนี่เขาค่อนข้างที่จะเป็นเจ้าของได้ง่าย แล้วก็ผ่อนวันละสองร้อยกว่าบาทคุณผู้ชมนะครับ ร้านแก้วยูสคาร์อยู่ที่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ มีจัดส่งเหนือใต้ออกตกส่งทั่วประเทศครับ ผมส่งส่งบ่อยเดือนที่แล้วก็มีกาฬสินธุ์กบินบุรีแหลมฉบังนะครับ สุขุมวิทนะครับ ไปบ่อยไปเยอะนะครับ แล้วก็ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนก็เพิ่งไปส่ง ดีแม็กซ์ สี่ประตูมา คิ้วล้อเป็นสีเทา คือโอเคอะใครที่หาอยู่ย้ำนะ ผมให้ลองขับได้ด้วยแต่ขอทดลองขับแบบสุภาพนะครับ แล้วก็คันนี้รับประกันหลังการขาย หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจกดที่โปรไฟล์ด้านขวาได้เลยครับ ขอบคุณครับ